อ่ะ มาเบิ่งกันค่ะไผที่ตอนนี้กำลังแนมหาอาชีพ อยากมีอาชีพติดโตนะคะ ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีค่ะ เพิ่นได้เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจ เข้ารับการฝึกอบรมการเฮ็ดขนมฟิวชั่นรุ่นที่ 1 จำนวน 30 ชั่วโมง ซึ่งการอบรมเทื่อนี้ฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายคือกันค่ะ ตอนนี้อินโฟกราฟิกขึ้นแล้ว คุณผู้ชมแคปหน้าจอ สแกนไว้นะคะ ถ่ายรูปไว้ เพราะว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจหลายค่ะ การเฮ็ดขนมฟิวชั่นนะคะ ก็คือการนำมาผสมผสานรูปแบบใหม่เป็นขนมแบบใหม่ โดยการเฮ็ดสูตรขนมที่หลากหลายสำหรับผู้ที่ต้องการตกแต่งนะคะ แล้วก็มีเมนูหลายแฮงนะคะ เมื่อในภาพตอนนี้ โดยคุณสมบัติต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีขึ้นไป เป็นผู้ว่างงาน โดยนักศึกษาชั้นปีสุดท้าย บ่ว่าสิเป็น ปวช ปวส นะคะ สามารถสมัครได้นะคะ โดยเพิ่นเปิดรับสมัครตั้งแต่มื้อนี้จนฮอด 14 กุมภานะคะ ก็คือมื้ออื่น โดยการอบรมก็ตั้งแต่ช่วง 24 จนฮอด 28 กุมภา ตั้งแต่ 9 โมงจนฮอด 4 โมงแลง 30 ชั่วโมงนำกัน ฝึกที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี ย้ำอีกเทื่อนึงค่ะว่าการอบรมในเทื่อนี้ฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายนะคะ คันอบรมแล้วก็สิได้รับวุฒิบัตรผ่านการฝึกอบรม รุ่นนี้เพิ่นรับ 20 คนเท่านั้นนะคะไผที่สนใจรีบสแกนตอนนี้เลยค่ะ
ครับ
หรือว่าแคปหน้าจอก็ได้ ไปฟ้าวไปสมัคร เพราะมื้ออื่นเพิ่นปิดรับเป็นมื้อสุดท้าย คันไผอยากสิวอล์กอินเข้าไปก็สามารถไปที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี หรืออยากไปเบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปที่เฟซบุ๊กนะคะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี หรือว่าสิเป็นการโทร 045317242 ต่อ 7525 นั่นเองค่ะ
นะครับ